กินเอง
Good afternoon นะคะ student
Good afternoon teacher 你好老师สวัสดีค่ะ
อันนี้ใช่ไหมเชอ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงภาคบ่าย ทานข้าวเสร็จหรือยังคะ
น่าเบื่อมาก
ไม่เบื่อ
ทานข้าวก็หมดแล้ว
มันง่วงนอนหน่อยชื่อตอน
มันง่วงนอน
ค่ะ
บ่าย กินมั่ง
กินจะได้หายง่วง ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ คุณกีตาร์ทานข้าวหรือยัง ทานแล้ว
จะบอกที่เที่ยวกิน
<laughs>
หนูทานเสร็จแล้วค่ะ
กับไข่เจียว
คุณขวัญทานข้าวหรือยังคะ
ยังค่ะ
ทำไมถึงยังคะ พักไป1 ชั่วโมง
ไม่ หิว
ไม่หิว ไม่หิวก็ต้องทานนะคะ ไม่งั้นก็จะผอมแห้งแรงน้อย
เธอไม่ต้องพร้อมหรอกขวัญก็พร้อมอยู่แล้ว
ขวัญผอมอยู่แล้วค่ะ ขวัญเขาหุ่นดี
ไม่
นะคะ
ข้าวขอเดียวเนาะ
ใช่
อ๋อเป็นกุ้งแห้งเลย
แหมเขาก็ไม่ได้อ้วนเหมือนคุณป้าขิม
อ้าวเขาก็พูด
พอไม่ต้องตีกันนะคะ
ไปคุณ ชอบพูด เขา
โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันต่อเลยใน แบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์นะคะ เรายังคงอยู่ในเรื่องของ
ขอ
กิจกรรมท้ายบทนะคะ กิจกรรมท้ายบทของหน่วยการเรียนรู้ที่
หนึ่ง หนึ่ง
1หรอ ไม่ใช่
สาม
4นะคะ หน้าที่87ค่ะ เปิดไปหน้าที่87คุณโจอี้เปิดหนังสือหน้าที่87ค่ะ อยู่ไหนเอ่ย เอาขนมวางไว้ข้างบนนี้ อยากกินก็หยิบกิน87
โอ้
เลยแล้ว
และอาผักชีนี่มันตกมาตอนไหนเนี่ย
เอาวางไว้ข้างบนค่ะ
เย่
โอเค
แอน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  มันติดนิ้ว
มันปิวใช่ไหมขนมปิว โอเค มาหน้าที่87เปิดยังคะ
เปิดแล้วค่ะ เปิดแล้วค่ะ
เปิดแล้วนะคะ เรามาตอบคำถามกันนักเรียนเห็นรูปไหม และในรูปจะมีหมายเลข ใช่ไหมคะ
เธอบอกเฉลยเพื่อนเพื่อนเห็นแล้วน่ะ
ยังไม่เห็น เป็นรูปที่ช่วยให้ดูรูปนะคะ จะมีหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งอยู่ตรงไหนคะ เห็นไหมหมายเลขหนึ่งอยู่ตรงไหนเอ่ย
หมายเลขหนึ่งอยู่ตรงหน้าต่าง
หน้าต่างหมายเลข2อยู่ตรง
พื้น
พื้นหมายเลข3
อยู่ตรงหญ้า
พื้น
พื้นนะคะ หมายเลข4 น้ำ
น้ำ
หมายเลข5
พื้น
พื้น
พื้น โอเค ข้อที่1นะคะ ถ้าไออุ่น ไออุ่นคือใคร คือคนที่
ก็คน ตีกลอง
ตีกลองใช่แล้วนะคะ ที่มีหน้ากลอง หย่อนลง ด้วยแรงที่มากขึ้นนะคะไออุ่นตีกลองที่มีหน้ากลองหย่อนลงด้วยแรงที่มากขึ้น เสียงที่ได้ยินจะเป็นอย่างไรเพราะเหตุใด
เสียงที่ได้ยินมันจะเบาขึ้นเพราะว่ามันอยู่ต่ำ
มันอยู่ต่ำไม้หน้ากลองเขาไม่ตึงแต่เขาใช้แรงที่ตีที่มากขึ้น
อ๋อแสดงว่ามันต้องดังขึ้น
เอาวิทยาศาสตร์
ให้คุณกีตาร์เขียนเองนะคะ คุณกีตาร์ชอบขี้เกียจ
เนี่ยหนู
คุณกีตาร์ชอบขี้เกียจค่ะ ให้กีตาร์สบายเยอะๆไม่ได้ไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวติดขี้เกียจ
ค่ะ
ไม่ใช่ทุกวิชากีตาร์ให้พี่เขียนให้
หนูจะฆ่าพี่หนูทิ้ง เอาพี่ผิดอะไร
เนี่ยมีหลักฐานนะเนี่ยบอกว่าจะฆ่าพี่ทิ้งเนี่ย teacher บันทึกคลิปแล้วนะ
อืมอร่อย
อร่อยอันนี้อร่อยอย่างเดียวเลย อ่ะโอเค ในข้อที่1นะคะเสียงที่ได้ยินจะเป็นอย่างไรนะคะ
ที่ได้ยินก็คือเสียงดัง
จะได้ยิน เสียงต่ำ ที่ ดังขึ้น ก็คือหน้ากลองเขาไม่ตึงเราจะได้ยินเสียงต่ำนะคะแต่เขาออกแรงตี ใช่ไหมคะออกแรงเยอะนะคะก็จะเป็นเสียงต่ำแต่เป็นเสียงที่ดัง เพราะหน้ากลองหย่อนลง
เปิดหน้าที่87แน่ๆเลย
ใช่แล้วค่ะ น้องโตเขียนครับ
อะไรอ่ะ
นี่ไงครับ
ข้อหนึ่งเหรอ
ครับผม
มากินหนุ่มๆเลย
เพราะหน้าจอหย่อนลงนะคะทำให้การสั่นสะเทือนช้าลง
ที่ไหนเปิด ทำไมชื่อเขียนเนี่ย
ในที่สุดก็หาวิธีเจอสักที
ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เสียงจึงต่ำลงและเมื่อตีด้วยแรงที่มากขึ้น
โอ้ยฝนตกอะไรนะ
โอ้โหวันที่3ใช่ไหมนี่
ฝนตกจริงๆ
บ้านปลายฝนตกเหรอ
บ้านปลายฝนตกเหรอคะเพื่อนถาม
บ้านพาขวัญ
คนผ่านบอกฝนตกฝนตก
เป็นรูปอมองอาร์ตนะ อ่านเห็นกล้อง
ทำไมยาวจัง
ขวัญอันนี้คุณจะเล่นเกมอมองอาร์ตไหม
ไม่
แต่ก่อนเห็นชอบพูดกัน
อุ้ยชื่อยาวเลยเขียนไม่
ใครพูดไม่เคย
ไม่เอาเลย
ได้ เออรอด้วยเขียนไม่ได้
เธอพูดเลย ส่วนขวานจะมี
อ่ะข้อหนึ่งนะคะ
นี่เขียนตัวใหญ่
ไออุ่นตีกลองที่หน้ากลองหย่อนนะคะ ด้วยแรงที่มากขึ้นจะทำให้เสียงที่ได้ยินเป็นเสียงต่ำแต่มีเสียงแต่เป็นเสียงที่ดังเพราะออกแรงเยอะนะคะ
อุ๊ยมา
เพราะหน้ากลองหย่อนลงทำให้การสั่นสะเทือนช้าลงนะคะ เสียงจึงต่ำลง เมื่อตีด้วยแรงที่มากขึ้นทำให้พลังงานในการสั่นสะเทือนของหน้ากลองเนี่ยมากขึ้นนะคะ ก็จะกลายเป็นเสียงต่ำที่ดังนั่นเองนะคะ นักเรียนจะตอบตาม teacher ก็ได้หรือใครจะสรุปได้นะคะ สรุปให้ได้ใจความสำคัญนะคะ
ตอบตาม teacher
ยังไงก็ตอบตาม teacher
เดี๋ยว
ถูกแล้ว
ใช่เขียนไม่เป็น
ความขวัญพรุ่งนี้คุณจะไปเรียนกับ teacher ที่โรงเรียนไหม
ไม่รู้
น้ำอิงจะมาเหรอเชอ
แล้วคุณน่ะ
โอ้เขาไม่มีทางอ่ะเขาไม่ได้ไปหรอกอยู่บ้านตัวเองนี่แหละจริง
ไม่ อ่ะต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองถ้านักเรียนดำน้ำอยู่ในจุดที่สี่จุดที่สี่นักเรียนเห็นหมายเลขสี่ไหม ก็คือในน้ำเลยใช่ไหมคะ ดำน้ำอยู่ในจุดที่สี่ นักเรียนจะได้ยินเสียงกลองที่ไออุ่นตีหรือไม่เพราะเหตุใด
ไม่
ทำไมอ่ะ
เอ้ย ได้ยิน
ได้ยินนะคะ จะได้ยินเพราะมีอากาศและน้ำเป็นตัวกลางของเสียงนะคะ
เป็นเสียงสะท้อน
ไหนสะท้อน
ก็สะท้อนน้ำไงก้อนเมฆก็มีเต็มอยู่
อ๋อ
เธอมีสวนไหม
มี
สวนผักนะ
อ๋อไม่มี
ถ้านักเรียน
เธอมีสวนอะไร
ดำน้ำอยู่ในจุดที่สี่
มีสวนลำไย
โอ้
นักเรียนจะได้ยินเสียงกลองที่ไออุ่นตีหรือไม่เพราะเหตุใด
ฮะ ที่
ได้ยินเพราะน้ำเป็นตัว
ตัวผลักดัน
ตัวกลางนะคะ
ตัวกลาง
ได้ยินเสียงกลองเพราะมีตัวกลางของเสียงก็คืออากาศและน้ำ ดังนั้นจึงได้ยินเสียงกลองนั่นเองนะคะนี่ไงคุณจรมาแล้ว
อย่าเพิ่งเขียนข้อ 3
จอห์นนี่เดฟมาแล้วทุกคนจอห์นนี่
นี่ไงคุณจรมาแล้ว
จอนี่
เดฟมาแล้ว
จอห์นนี่เดิร์ฟ
ไหนคุณจร คุณจรเปิดกล้องมาทักทายคุณโจหน่อยถามหาแต่เช้าแล้วเนี่ย
คุณเดฟเปิดกล้องมาหน่อยคุณเดฟ
โจเซฟ จอห์นเซฟ
จอห์นนี่เดฟจอห์นนี่เดฟ
คุณจรคะแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์หน้าที่87นะคะ
จอนไม่ค่อยเปิดไหม
ไม่เปิดไหมไม่เปิดกล้องเลย
จอนอาย
มาใกล้ๆ
ต่อไปข้อที่3นะคะระหว่างจุดที่2 3และ5ซึ่ง2 3และ5จะเป็นพื้นหญ้าใช่ไหมคะ2 3และ5จุดใดได้ยินเสียงกลองที่ไออุ่นตีชัดเจนที่สุดเพราะเหตุใดนักเรียนคิดว่าจุดไหนคะ
หนูว่าจุดสามค่ะ
จุดที่3เพราะว่า
เพราะว่าอยู่ใกล้กอง
จุดที่3นะคะ
เขาตอบถูก
เพราะอยู่ใกล้กับจุดไออุ่นตีกลองนะคะ เพราะอยู่ใกล้ กับ จุดที่ ไออุ่นตีกลอง หรืออะไรไออุ่นตีกลองหรือ เรียกว่าอะไรคะที่มีเสียงออกมาแล้วเรียกว่า
ตัวกลาง
โน แหล่ง
ที่มีเสียง
หางห่วง
ออกมาก็คือ
โนแหล่งกำเนิดเสียง
ชอบบอกตั้งแต่แรกใครๆก็รู้
เขียน3ข้อก่อนนะคะเดี๋ยว teacher มาสักครู่ใช้เลขก่อน
ไปไหน
เก้าอี้เขียนก่อน
เขียนไม่ทันเลยเพิ่งเขียนข้อหนึ่งเลย
เข็ม
ฮะ
กินข้าวยัง
กินแล้วแม่ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้
โอ้เขาก็อยากกินก๋วยเตี๋ยว
เขาก็ อยากกินน้ำใสเส้นหมี่ขาวแต่ว่า แม่ซื้อน้ำตกกับเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กมาให้อ่ะ
ไม่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวอะเขาชอบน้ำใสมาก
เขาชอบน้ำใสแล้วก็หมี่ขาว หรือหมี่หยกก็ได้แต่ว่าชอบหมี่ขาวที่สุด
เขาว่าน้ำตกอะน้ำมันอะรสชาติมันแบบไม่โอเคอะ
พูดอะไรกันเนี่ย
มันก็พอกินได้แต่ว่ามันจะออกหวานๆอ่ะน้ำใสคือแบบมันจะอร่อยมาก
เฮ้ยพอคุณพูดอะไรกันเนี่ย
ไม่บอก
ไม่บอกเราโจอี้คุณเอาหน้าคุณมาใส่กล้องหน่อยเขาก็อยากเห็นหน้าคุณเนี่ย
นี่ไง
โจอี้เฮ้ยเอาขนมมากินได้เหรอ
เฮ้ย กินเอาปะ
ใช่ไงเนี่ยหอใหญ่จัง
เอามาเยอะไหมขอดูหน่อย
ไม่เยอะ
เอามาดูมาเลย
โหถ้าเป็นเขานะ ตอนเช้านะหมดแล้ว
ถ้าเป็นเขาเขาจะขนทั้งขนมผลไม้น้ำชาอะไรเขาชอบ
ของเขาอะคาบที่สองก็หมดแล้ว
พี่ชอบเอาโทรศัพท์มาได้ด้วย
เพราะว่าเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีผลไม้หรือขนมผลไม้
โจ มีคนเข้ามาแล้ว
ใครเข้ามาน้องโจกดให้ teacher เหรอครับโอเคมีผู้ช่วยด้วยวันนี้ อ๋อคุณออมเข้ามา
ไหน หน้าที่เท่าไหร่
วิทยาศาสตร์หน้าที่87ค่ะ
ตรงไหน วิทยาศาสตร์แบบฝึกหัดเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
น้ำมันยาวมากเลยมันยาวกว่าเพื่อนเลย
หน้าที่เท่าไหร่นะคะ teacher
87ค่ะ
8 7
เธอฉันถามว่าเอาขนมไปกินอยู่โรงเรียนได้ไหม
ได้
ก็ได้ยินเสียงฝนไหมฝนมันตกดังมาก
ได้ยิน พายุเข้านะคะ วันนี้ฝนตกทุกพื้นที่เลย โรงเรียนก็ตกตกหยุดหยุดอยู่
เราไม่ตกแล้ว
ตอนนี้ไม่ตกแล้ว เดี๋ยวก็อีกสักพักหนึ่งก็จะตก เนาะ ตกตกหยุดหยุดเลย
ตอนนี้ยังไม่นอนยังไม่แน่ใจ
อร่อย
ยังไม่แน่ใจ
ว่ามันจะตกหรือไม่
อ่ะต่อไปข้อที่4นะคะ ข้อที่4ถ้านักเรียนต้องการหลีกเลี่ยงเสียงของกลองที่ไออุ่นตี นักเรียนควรอยู่ที่จุดใด เพราะเหตุใด
อะไรนะคะ
ดูจากรูป นักเรียนดูซิอ่ะคุณโจดูสิคะว่าจากรูปควรอยู่ตรงไหนเพื่อที่หลีกเลี่ยงเสียงคะ
อยู่ตรงหน้าต่าง
อยู่ตรงหน้าต่างเพราะอะไร
จุดที่หนึ่ง
ปิดอันอย่างให้เราก็มาฟัง
ปิดหน้าต่างเลยใช่ไหม อะไรนะคะ
87 87
โอ้ หน้ากระดานเนี่ยลูก teacher พิมพ์ไว้ให้ดูแล้วเนี่ย
กับผมก็อยู่ตรงน้ำแล้วเพื่อนก็ตีกลองตรง
ต้องอยู่ที่จุดที่หนึ่งค่ะ teacher เพราะว่าจุดที่หนึ่งอยู่ในบ้านจะไม่ได้ยินเสียง
เห็นไหม
เรียนเดียว
อ่ะโอเค
ใหญ่เกิน
ก็คือควรอยู่จุดที่1นะคะ ควรอยู่จุดที่1เพราะอะไร
เพราะว่า
เพราะว่าเป็นจุดที่ไกลที่สุด
เพราะจุดที่1อยู่ในบ้านใช่ไหม จุดที่1อยู่ในบ้าน ในบ้านมีอะไร มีกำแพงใช่ไหม พอมีกำแพงจะเป็นตัว กั้น ระหว่างตัวกลางของเสียงที่เป็นอากาศจะมีสิ่งกีดขวางทำให้เสียงเบาลงนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอบว่าเพราะมีกำแพงหนา เพราะมี กำแพง กั้นเสียง ดัง จาก
ผู้สะอื้นอีกแล้ว
กลองกินน้ำครับ เข้าสู่ตัวบ้าน
เชื่อคะถ้าเราเปิดเรียนแบบเปิดเป็นทางการแล้วค่ะ แล้วว่าเราได้ไปโรงเรียนเนี่ย teacher จะจัดที่นั่งให้ใหม่ไหมคะ
ก็ต้องนั่งห่างกันค่ะ ในห้องเราคงจัดห่างกันกว่านี้ไปไม่ได้แล้วนะคะ ก็คงจะนั่งห่างกันแบบนี้เหมือนเดิม
รถใครอะเธอ
แต่ในมาฮะ
เอาค่ะแบบเปลี่ยน
รถใครนะ
ไม่ทราบน้องมาเอาการบ้านค่ะ แต่ในมาตรการที่ป้องกันก็คือนักเรียนคงต้องเล่นด้วยกันน้อยลง งดการเล่นด้วยกันนะคะ ก็คงทำกิจกรรมแล้วก็มาอยู่ที่ตัวเอง เพื่อลดการติดเชื้อนะคะ
ค่ะที่ใช่หนูไม่ได้หมายถึงนั้นนะคะหมายถึงว่าจะได้แบบเปลี่ยนที่นั่งจากตรงนู้นไปตรงนู้นจากตรงนี้ไปนั่งตรงนี้อะค่ะ
ไม่เห็นน้ำอิงจะพูดเลย
นั่งเหมือนเดิมเลยเพราะจัดไว้เหมือนเดิม
ใช่แต่ต้องแยกกันนิด
โอ้
โอ้ยนั่งตรง
นึง
หลังที่เดิมเลยอะ
กลางห้องเลยเนี่ยหนูต้องนั่งตรงกลางห้องเหมือนเดิมเหรอคะ
ก็นั่งเหมือนเดิม
นั่งเดิมอยู่กรุ๊ปเดิมโอ้
กรุ๊ปไม่ได้มีเปลี่ยนกรุ๊ปเหมือนเดิม
เย้ แต่อยากให้กูเปลี่ยนมากเลย
กรุ๊ปเปลี่ยนรอปีหน้าค่ะขึ้นป.6
อยากให้กูเปลี่ยนมากเลย
ก่อน
เพราะว่าหนูไม่ได้อธิบายก็ทำให้เพื่อนเข้าใจขนาดนั้นนะคะไม่อยากเป็นหัวหน้าเลย
เดี๋ยว
ตาเกียมคุณต้องเป็นหัวหน้า
โอ้
ไม่ได้
โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวให้นักเรียนเขียนนะคะดูแล้วน่าจะ
ดาว
ยาวนะคะยังไม่เสร็จง่ายแน่นอนเขียน4ข้อเสร็จแล้วนะคะนักเรียนถ่ายรูปส่ง teacher ด้วยโอเคไหมคะเจอกันชั่วโมงต่อไปนะคะ
ขอแคปไว้